มาชมรุ่น เขาเรียกละนามแย้ในกลุ่มละนามแย้นะครับซึ่งจะแยกย่อยออกมาหลายบล็อก 6-7 บล็อกที่ผมเคยอธิบายไปหลายรอบแล้วนะครับ แต่วันนี้เนื่องจากมันมีข้อมูลที่มีความจำเป็นจะต้องมาเล่าสู่กันฟังแล้วก็ต้องอธิบายประกอบเกี่ยวกับรุ่นนี้นะครับละนามแย้ ในลักษณะตัวตัดนวะ5เนี่ยครับตัวตัดนวะ5ซึ่งตัวตัดนวะ5ตรงนี้จะมีเขาเนี่ยตรงนี้จะมีเขา แต่2พิมพ์เนี่ยก็คือ เป็น คอพอก ซึ่งมีความละไม้คล้ายกันในลักษณะออกพิมพ์ แต่ส่วนคอพอกพิมพ์นี้ตัวหนังสือจะเรียวกว่าแล้วคล้ายๆตัวสอเสือเนี่ยคำว่าสนามแย้เนี่ยจะมีหางสอเสือนิดๆนะครับ ส่วน ละนามแย้ตรงนี้เขียนว่าละนามแย้เลยท่านดูนะ เห็นไหมฮะ ละนามแย้นี่ละนามแย้เหมือนกัน นะแต่บังเอิญข้างหลังนี่ เป็นคอพอก นะครับเดี๋ยวกลับให้ดูนิดนึงผมกลับหลังให้ดูเฉยๆนะตำแหน่งเดิม นะครับ ก็คือ บังเอิญคอพอกเหรียญเนี้ย ไปสอดรับกับ เหรียญนี้ก็คือตัวตัดเป็นตัวตัดนวะห้าแต่บังเอิญเป็นคอพอกเห็นไหมแล้วคอพอกเนี่ยมีตั้งแต่เนื้อทองคำลงมานะ แล้วก็ จะเป็นคอพอกที่มี2เวอร์ชันเช่นเดียวกัน นะ ดังนั้นหน้าหลังต่างกันเหมือนอธิบายเมื่อกี้เนี่ยนะข้างหน้าตัวหนังสือจะเรียวกว่าเหรียญนี้ นะแล้วรู้สึกจะมีหางสอเสือเล็กน้อยส่วนอันเนี้ยจะเป็นเขียนพิมพ์ชัดเลยว่าเป็นละนามแย้ซึ่งจะเป็นหน้าเดียวกับตรงนี้สำหรับตัวหนังสือนะ แต่ใบหน้าหลวงปู่อาจจะมีความแปลกแตกต่างกันไปได้นะด้วยวิธีการถอดบล็อกแกะบล็อกหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับอันนั้นผมไม่ก้าวล่วงนะ ทีนี้ในส่วนของ คำว่าคอพอกเนี่ยคอพอกหรือ เนี่ยพอกซับพอกพูนซับเนี่ยเลขหนึ่งเนี่ยจะต่างกันใช่ไหมเนื้อก็จะต่างกัน ก็แปลว่าหลังเนี่ยต่างกันนะครับ หลังนี่ต่างกันทีนี้ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับทีนี้ว่ามันมีคำถามถามไถ่เข้ามาก็จะเลยอธิบายควบรวมและสรุปรวมและอัปเดตเป็นข้อมูลล่าสุดเนื่องจากมีการประกวดกันเมื่อมีการประกวดกันเมื่อต้นปีเนี่ย นะครับก็มีพี่น้องได้ส่งพระรุ่นนี้ประกวดนะครับละนามแย้ ทีนี้ก็ได้ ชนะเลิศก็มีที่2ก็มีที่3ก็มีอย่างนี้ ในใบประกาศชนะเลิศ1 2 3เนี่ย เขาบอกปี36เป็นละนามแย้ปี36ทีนี้ผมก็ร้องอ๋อเลยปี36ก็มาเข้ากวนหรือมาเข้าล็อก ของปี36เลยขอพอกเนี่ยปี36คือปีรุ่นสุดท้าย นะรุ่นสุดท้ายแล้วก็จะมีสนามแป้34นะเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังละเป็นรุ่นที่ปี34ด้วยในหนังสือยืนยันและข้อมูลยืนยันยังไม่แน่ใจว่าข้อมูลจะถูกหรือไม่ดังนั้นปี34มันจะมีในเรื่องกายภาพเนี่ยมีความย้อนแย้งกันเล็กน้อยนะครับเพราะว่า ส่วนปี34ซึ่งทำก่อน36แต่พิมพ์ได้มีการเปลี่ยนแปลงได้นะครับพิมพ์34จะเป็นบล็อกหน้าหลวงปู่เหมือนกันแต่ว่าคนละเวอร์ชั่นคนละแบบคนละบล็อกคนละพิมพ์เลยคนละตัวตัด คนละเนื้อหาสาระเลยนะ ดังนั้น ก่อนที่จะเล่าต่อไปเนี่ยเดี๋ยวท่านไปชมหนังสือสักเล็กน้อยแล้วผมจะให้หนังสือดูว่าสิ่งที่ผมได้อธิบายปี33นั้นมันมีที่มาที่ไปอย่างไรนะเนื่องจากเป็นข้อมูลเบื้องต้นที่เราได้อธิบายกันพอได้เป็นข้อสังเขปซึ่งข้อมูล ต่างๆที่ได้อธิบายไปตั้งแต่ EP แรกแล้วเนี่ยผมได้อธิบายไว้ว่า ข้อมูลใดหากมีการคลาดเคลื่อน ก็ได้โปรดขออภัยด้วยดังนั้นข้อมูลในลักษณะวันเดือนปีพศเนี่ยในการผลิตอาจจะมีความคลาดเคลื่อนแม้กระทั่ง เอาอายุหลวงปู่ไปเทียบกับการสร้างรุ่นฉลองกุฏิโน่นนั่นเนี่ยก็จะมีความคลาดเคลื่อนตลอดจนหนังสือบางเล่มหรือกลุ่มเล่มบางกลุ่ม นะหรือหลายๆกลุ่มก็มีการคลาดเคลื่อนในการลงปีพศไว้ดังนั้นเพื่อให้เข้าใจตรงกันจึงมาอัปเดตให้พี่น้องในช่องพระแท้สบายใจได้เรียนรู้กันเดี๋ยวไปชมหนังสือแล้วกลับมาชมต่อครับ ครับมาดูหนังสือกันเลยเป็น ข้อมูลที่ผมได้อธิบายไปคลิปก่อนๆนู้นนะอาจจะมีความคลาดเคลื่อน ตามข้อเท็จจริงแต่ผมก็อ้างอิงหรือยึดหลัก ของหนังสือเนี่ยทีนี้เมื่อมันมีการตรวจสอบ เมื่อมันมีข้อมูลที่อัปเดตเข้ามาเนี่ยนะครับ เมื่อมันมีข้อมูลที่อัปเดตเข้ามาเนี่ยเราก็จะต้องมาเรียนรู้ แจ้งเตือนเพื่อนพ้องน้องพี่ให้เกิด ข้อมูลหรือเข้าใจตรงกัน ให้มันอัปเดตที่สุดนะครับในฐานะที่เราร่วมกันศึกษานะครับ เนี่ยในปีนวะ5เราได้อธิบายกันปี33แต่ตามข้อมูลที่อัปเดตมาเนี่ยตามข้อเท็จจริงเนี่ยนะครับ มันปี36มาตรงกับไอปี ของ คอพอกซึ่งคอพอกจะมีตั้งแต่เนื้อทองคำลงมาเลยนะครับแล้วก็จะมีคอพอก อีกพิมพ์หนึ่งเนี่ยจะเป็นตัวตัดของนวะ5นะครับ เนี่ยก็จะประมาณนี้ก็เอาหนังสือให้ดูว่าผมไม่ได้พูด ในลักษณะที่ไม่มีข้อมูลแล้วก็พูดในลักษณะที่เข้าใจคนเดียวไม่ได้นะเพราะเราตระหนักถึงคนฟังหรือผู้ที่ติดตามแล้วก็ผู้ที่สนใจเหรียญพญาตะเลิงของหลวงปู่หลิวแล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ ด้วยความ นอบน้อมด้วยใจเคารพใน เหรียญพญาตะเลินต่างๆของหลวงปู่ท่านนะครับก็เพื่อ ให้เข้าใจตรงกันในเพื่อนพ้องน้องพี่นักสะสมในเหรียญพญาเต่าเรือนหรือจะเป็นเหรียญกลมเหรียญอื่นเหรียญหล่อเหรียญ อะไรต่างๆก็แล้วแต่นะครับก็จะประมาณนี้นะจะได้เข้าใจตรงกันไว้ว่าข้อมูลที่นำเสนอมันเป็นข้อมูลมาจากหนังสือด้วยแล้วก็ข้อมูลที่เล่นหากันในบางกลุ่มด้วยนะครับครับ ก็ไปชมหนังสือแล้วเนี่ยก็ลอง ท่านไปตรวจสอบหรือตรวจทานในหนังสือได้เพราะว่าผมจะมี เขาเรียกว่าอะไรมีข้อมูลเชิงประจักษ์แล้วก็ประกอบ ให้นักสะสมรุ่นใหม่ๆได้เข้าใจตรงกันแล้วก็ร่วมกันศึกษาไว้ แต่ผมมาถึงบางอ้อแต่ผมมีความสงสัยนานแล้วแต่ที่นี้บอก เราเพียงคนเดียว เราก็ไม่อยากจะไปทัดทานหรือคัดค้าน หรือว่าเรายังไม่แม่นพอแต่ทีนี้เมื่อใบประกาศ ออกมาแล้วจากสมาคม ที่ระดับประเทศเขาออกมาให้ในปี36มันก็มาร้องอ๋อได้ว่าคอพอกเนี่ยปี36แล้วคอพอกตัวเนี้ยคอพอกอันนี้นะบล็อกนี้นะครับจะเป็นตัวตัดเดียวกับตัวนี้แต่นี้ก็เลยหายสงสัยถึงบางอ้อเลยว่าถ้าเป็นตัวตัดเดียวกันแล้วคอพอกนี่บ่งชี้ถึงปี36อันนั้นก็แน่นอนแล้วว่าจริงๆปี33กับ36ก็ไม่ได้ห่างไกลกันนั้นความคลาดเคลื่อนหรือความเข้าใจในลักษณะการ จะเป็นหนังสือก็ดีผมเคยอธิบายไปแล้วเกี่ยวกับเรื่องหนังสือบางเล่มบางฉบับเนี่ย ข้อมูลก็อาจจะคลาดเคลื่อนได้แม้กระทั่งตัวผมเองก็อาจจะอธิบายคลาดเคลื่อนแม้กระทั่งกลุ่มชมรมบางกลุ่มก็อาจจะมีความคลาดเคลื่อนเรื่องปีพศ แต่สิ่งนั้นก็คือเราต้อง ใช้ดูพินิจพิจารณาในลักษณะการถ้าศึกษาถ้าเราอยากทราบปีพศเราก็ต้องค้นคว้าหาทีนี้หน้าที่ของผมก็หาเท่าที่หาได้แล้วก็มาเผยแพร่ เล่าสู่กันฟังไว้นะครับดังนั้นเพื่อไม่ให้ข้อมูลมันเพี้ยนเปลี่ยนไปหรือถลำลึกเกินไปจนเกิดความไขว้เขวถกเถียงกัน ในผู้ที่เป็น แฟนๆในช่องพระแท้สบายใจก็จะได้เข้าใจตรงกันไว้ในคลิปนี้นะครับทีนี้เดี๋ยวผมจะเทียบตัวตัดให้ดูแล้วเอาให้เกิดความน่าเชื่อถือก็จะได้เข้าใจตรงกันสมัยว่า เป็นปี36นะ ดังนั้น และพระเนี่ยไม่ว่าจะเป็นปีไหนก็ตามแต่มีการเล่นหากันสากลประกวดแล้วก็โดยเฉพาะ นวะห้าก็มีตั้งแต่ทองคำลงมาคอพอกก็มีทองคำลงมาอย่างเงี้ยนะครับซึ่งก็สอดรับได้เลยแต่ว่าบล็อกหน้าบล็อกหลังอยู่ในชุดที่ผมเคยเล่าว่า 6-7 บล็อกเหมือนกันเนี่ยก็มาตั้งแต่ละนามแย้17สนามแย้สนามแป้นะครับยอยักษ์เขียนเหมือนปอปาก็เลยจึงอ่านสนามแป้อะไรประมาณเนี้ยนะครับนั้นเดี๋ยวให้ชมตัวตัดนิดหนึ่ง ครับเดี๋ยวให้ท่านชมด้านหลังซะก่อนนะอันนี้คือตัวตัดนวะห้าเป็นคอพอก คอพอกนี่กับหลังนี่คนละบล็อกกับอันนี้ด้วยนะ อันนี้ต้องเข้าใจไปพร้อมๆกันเลยจะได้ไม่สับสนเนี่ยครับ หลังคนละอย่างนะท่านดูตัวหนังสือเลขหนึ่ง คอพอกอันนี้กับอันนี้นะท่านดูฮะ เห็นไหม จะมีความเปลี่ยนไปแม้กระทั่งหูเจาะเหรียญนะ ก็แปลว่า คนละตัวเจาะ ก็แปลว่าคนละหลังบล็อก นะอาจจะมีความ แปลงกันไปนะแต่หน้าเหมือนกันนะหน้าคล้ายๆกันดังนั้น ท่านมาดูไอ้ตัวตัดนี่ซะก่อนที่มีเขาก็คือตรงนี้ครับ นะมีเขาจะอยู่ตรงนี้ตัดมีเขาคล้ายๆพระพุทธเจ้าปางเปิดโลกพิมพ์กลางนะตัดมีเขาตัวตัดนวะนะอันนี้คือตัดนวะห้า ส่วนนวะห้าเนี่ยทำไมถึงนวะห้าท่านใครอยากรู้ก็หลังไมค์กับผมนะผมจะอธิบายให้เพราะว่าถ้าผมอธิบายไว้ตรงนี้บางทีถ้ามันเกิดการคลาดเคลื่อนอีก มันจะได้ไม่แพร่กระจายนะเพราะฉะนั้นข้อมูลบางอย่างซึ่งผมเองก็ไม่ได้ท่องแท้ไม่ได้บรรลุหรือทะลุปรุโปร่งทุกรุ่นทุกปีพศ นะครับในทุกเหรียญในทุกการสร้างนะครับก็จึง ผสมกันในลักษณะข้อมูลที่ได้มาจากพี่น้องแล้วก็เซียนแล้วก็ครูบาอาจารย์บ้างก็จึงเอารวบรวมข้อมูลอยู่ที่ผมแล้วมาเล่าสู่กันฟังดังนั้นถ้าหากมีการคลาดเคลื่อน อย่างหนึ่งอย่างใดผมจึงรีบเอามาอธิบายให้ฟังไว้นะครับเดี๋ยวไปดูตัวตัด ครับเอาไปดูตัวตัดเนี่ยฮะตัวตัด เนี่ยตัวตัดนวะ5นะครับตัวตัดจะเป็นแบบนี้ คือตัดมาจาก ตัวที่เป็นเนื้อนวะนะครับส่วนนวะก็จะอีกพิมพ์ทรงหนึ่งเหรียญจะหนาแล้วหูจะเล็กนะ ตัวตัดนวะพิมพ์จะหนาหูจะเล็กนะตัวตัดนวะ ซึ่งก็จะเป็นอีกคนละพิมพ์อีกละแต่ว่าบังเอิญตัวตัดเดียวกันนะในลักษณะบังเอิญผมไม่มีนะก็ราคาแพงอ่ะหายากนะครับสร้างไม่มากในยุคก่อนนะในยุคโบราณนะสร้างไม่มากนะ เดี๋ยวไปดูอีกฝั่งหนึ่ง นะครับมาดูอีกฝั่งเนี่ยฮะตัวตัดนะมีเอกลักษณ์คล้ายคลึงกัน นะตัวตัด ทีนี้เราไปดูตรงเขาเลยเนี่ยฮะ เป็นตัวตัดเดียวกันเนี่ยที่บ่งชี้ถึงตัวตัดเดียวกัน ก็มีตรงเขาหรือเป็นเนื้อเหลือ หรือเป็นเอกลักษณ์เป็นบล็อกเอาไว้แล้วก็รูปทรงคล้ายกันมากเนี่ยฮะหูก็จะมีความลักษณะแบบนี้ จะบอกว่าแอนก็ได้นิดหน่อยนะครับจะบอกว่าตรงก็ได้นะครับ แล้วก็หน้าเดียวกันนะ งั้นเดี๋ยวผมจะลงกล้องให้ดูนิดหนึ่งด้านหน้าแล้วก็ใต้ฐานนะ ว่ามันเป็นยังไงนะท่านก็ดูเอาไว้ลักษณะคล้ายๆจะมีคล้ายๆเขี้ยวงูเห็นไหม ร่องรอยยังเหลืออยู่นะว่า5แต่จะไม่เหลือเขี้ยวงูเต็มนะแต่ว่ามีบริบทคล้ายๆกันนะครับเนี่ยเป็นการปรุงแต่งแล้วก็เป็นการแกะใหม่แล้วก็เป็นการ อันนี้ก็คือคอพอก นะทีนี้คอพอกทีนี้มาดูคอพอกเพื่อจะได้ไปไวๆเนี่ยคอพอก อีกเวอร์ชันหนึ่งทีนี้อันนี้ก็จะเป็นราคารองมากับคอพอกเมื่อกี้นะคอพอกเมื่อกี้เขาเรียกคอพอก ตัวตัดนวะ5เขาเรียก2บล็อกในเหรียญเดียวเอาอย่างนี้เขาเรียกอย่างนั้นนะหรือจะเรียกถึง3บล็อกก็ได้ นะคือตัวเจาะเนี่ยคนละตัวแล้วก็ตัวตัดคนละตัวแล้วก็พิมพ์หลังอีกคนละตัวแต่หน้าเหมือนกัน หน้าเหมือนไหมเดี๋ยวไปดูเนี่ยหน้า นะครับหน้านี่เหมือนตั้งแต่17มาเลยนะ แล้วก็นี่ไหมตัวล่างเนี่ยเห็นไหมใต้ฐานเนี่ยจะมีกายภาพแบบนี้ คล้ายๆ17แล้วก็คล้ายๆกับ2เหรียญเมื่อกี้นี่ก็คือนวะ5กับตัวที่ เป็นคอพอก นวะ5ตัวตัดนวะ5แล้วก็เป็นคอพอกตัวตัดนวะ5อันนี้จะสับสนนะผมจึงได้อธิบายลงมาคลิปเดียวกันนี่ตัวตัดเห็นไหมคนละตัว เห็นไหมคนละตัวแล้วดูไว้เลยตัวตัดแล้วก็เขาตรงนี้ไม่มี เห็นไหม เขาตรงนี้ไม่มีเห็นไหมเป็นเนื้อ เปลือยเปล่าเป็นลักษณะตัดเรียบร้อยนะแต่ใบหน้าใบตาคล้ายๆกันครับ ก็ จึงได้นำรวบรวมข้อมูลที่มันอัปเดตล่าสุด มาเล่าสู่กันฟังใหม่ ก็เชื่อแน่ว่าจะไม่ได้มีการคลาดเคลื่อนนะเนื่องจาก ผมเองก็อธิบายไปหลายรุ่นเป็นร้อยๆรุ่นแล้วนะอาจจะมีความคลาดเคลื่อนเมื่อเราได้ข้อมูลที่มันชัดเจนแล้วจึงมาเล่าสู่กันฟังนะครับอันนี้คือ บล็อกนวะ5ตัวตัดนวะ5ที่มีเขา อันเนี้ยบล็อก หลังคอพอกหรือคอเนื้อเกินเนื้อปูดเนื้อปิ้นนะเป็นมาจากบล็อก จะมาด้วยกายภาพหรือลักษณะแบบไหน เรียกเพื่อเข้าใจกันในลักษณะรุ่นคอพอกหรือเนื้อปะ นะ หรือเรียกกันว่าพอกเงินพอกทองนะเป็นคอพอก ซึ่งกายภาพแล้วก็พิมพ์หน้าเนี่ยคล้ายกันหมดเห็นไหมข้างหลังก็จะเป็นคนละพอก อันนี้คือเป็นพอก อีกแบบหนึ่งหลังอีกแบบหนึ่งอันนี้พอกหลังอีกแบบหนึ่งเก่าใหม่ต่างกัน ก็มาเรียนเพื่อทราบกันเอาไว้สำหรับพี่น้องในช่องพระแท้สบายใจแล้วผู้ที่เข้ามาศึกษาต่างสายก็จะได้เข้าใจตรงกันนะแล้วก็ตอบคำถาม ควบรวมไปสักทีเดียวนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามด้วยดีเสมอมาให้สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยครับสวัสดีครับ